ก็จกต่อนะครับ ต่อรอบสอง สองลัง ใช้ได้อยู่ รอบแรกก็ได้ไปเยอะพอสมควรนะครับ รังนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ต่อเลี้ยง เดี๋ยวใส่ชุดครับเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกัน นี่นะครับหนึ่งรัง โอ้รอบสองใจเลย
แม่ก็เริ่มลงแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราดูกันก่อน มันมีไข่หรือเปล่า โอ้ มีนะครับ มีเต็ม มาลังที่สองนะครับ ลังนี้ก็น่าจะได้เรื่องอยู่ ปีนครับปีนปีน ต้นมะม่วง โอ้ สวยใช่ไหม เดี๋ยว ตั้งกล้องสักครู่ครับ
ครับผลงานสองรัง ใช้ได้อยู่ นี่นะครับรังแรก โอ้น่าเสียดายกล้องตัดไปก่อน ใช่ละเบิ่งไข่ มีทุกแผ่นนะครับ ได้ทุกแผ่นอยู่ สวย น่าเสียดายกล้องตัดในรังที่สองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวแยกก่อน นี่นะครับสรุปผลงานโอ้ นี่รังที่สองนะครับ นางพญาล้วนๆเลยนะ อันนี้รังแรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช้ได้อยู่ สวย มันตัดก่อนนี่นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับรอบสุดท้ายเจอกันปีหน้าครับ